วันนี้นะครับร้าน ABN37 motobike นะครับมีรถเข้าใหม่4ลำนะครับ เดี๋ยวมาพาชมกันเลยนะครับ มาเริ่มจากคันแรกก่อนครับ คันนี้นะครับเป็น GSX-S750 นะคันนี้ต้องบอกว่าสภาพเลี่ยมมากนะครับ ดอกยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ มีกันรอยครอบถังนะครับ ติดมาให้นะครับ ตัวนี้ประกับโดมิโนสวิตช์สตาร์ทโดมิโนนะครับ มีโหมดให้เล่น กุญแจเดิม 2 ดอกนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กุญแจเดิม 2 ดอกนะครับ ลูกค้าสายทงสายถักมีมาให้ครบเลยนะครับ อันนี้เปิดราคาเล้าๆ170,000นะครับ 5,000 บาทนะครับผมเริ่มต้นนะครับ 20%ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ลูกค้ามาฟังเสียงกันหน่อย คันนี้ก็จะได้เดิมๆนะครับ เสียงก็เล้าๆไปเลย ตัวนี้มี traction control ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวมาลองมาดูคันนี้กันนะครับ นี่เป็น CBR 500 นะครับ ปีคศ 2019 นะฮะของแต่งไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ มีกันสะบัดของ Racing Boy นะครับ มีปั๊มบน Nissin นะครับ ที่ใส่กับพวกตัวพันติดมาให้นะครับ มีสติกเกอร์แต่งรอบคันนะครับ นี้ก็สภาพถือว่าใช้ได้นะครับผม มีริ้วรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับกุญแจเดิม 1 ดอกไมล์คันนี้อยู่ที่ 19,000 มาฟังเสียงกันหน่อยท่อแต่งตัว 18 นิ้วติดมาให้นะครับ เสียงก็เล้าๆไปเลยนะครับ ราคาเงินสดนะครับ ตั้งไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ 5% เอาไปฟรีดาวน์พอ ถัดมานะนี้เป็น Ninja 300 คศ 2017 นะครับ คันนี้ก็เปิดราคาเล้าๆเอาไปที่ 89,000 พอนะครับผม ของแต่งไม่มีอะไรมากครับ มีชิวหน้า มีท่อนะครับ นิดๆหน่อยๆ สติกเกอร์รอบคัน มีกันรอยถังนะเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 27,000 นะครับ เอาฟังเสียงเครื่อง คันนี้เริ่มต้นนะครับ เอาไปเลยฟรีดาวน์นะครับ 20% นะ ถัดมานะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น rare item เลยนะครับ คันนี้คือ CBR 250 นะครับ RR ตัว SP นะครับ อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็น 150 นะครับ ไม่ใช่นะ ตัวนี้นะครับของแต่งเขามีจัดเต็มให้จากโรงงานเลยนะครับ มีโหมด Comfort Sport Sport บวกนะครับ โช้คหน้านะครับ เป็นตัว Upside Down แล้วนะครับ ปั๊มล่าง Nissin นะครับ ล้อนะครับ มีการทำสีมาให้คล้ายๆของ OZ นะฮะ ก็เหมือนมากนะครับ มี Quick Shift เอาไว้ให้ลูกค้าขี่กันมันๆเลยนะครับผม กุญแจเดิม 2 ดอก มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 6,300 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะฮะ แล้วก็คันนี้นะทางร้านนะครับให้ไปเลยนะครับฟรีดาวน์นะครับ 20% แถมประกัน ชั้น 1 ให้ด้วยนะครับ1 ปีนะใครไม่แถมเราแถมนะครับประกันชั้น 1 นะคันนี้ราคาเอาไป 159,000 พอนะครับรถใหม่ราคาอยู่ที่ 200,000 กลางๆนะฮะอันนี้ซื้อมือ 2 ก็ได้ หั่นไปเลยนะครับใหม่น้อยๆ 100,000นะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับมีแค่4คันนะครับที่เข้าใหม่นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับดูรถได้ที่ร้านเราเลยนะครับตอนนี้ก็มีรถจอดอยู่ประมาณไม่เยอะนะครับที่ยังไม่มีเจ้าของก็น่าจะมีประมาณสัก20คันได้นะครับผม โอเควันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
Star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight eyes were perfectly. Is it really?